สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่รายการนิศาพาไปเลาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนค่ะ ไปที่สวนนะคะ ดูบัวกันนะคะ ชื่อดูบัวป่ะ ไปที่สวนดูบัวอยู่นนทบุรีนะคะใช่นนทบุรีหรือเปล่าวะ ดูบัวอยู่อยู่ไหนนครปฐมเหรอ เอ๊ะ
น่าน่าจะใช่นะ
เออ น่าจะอยู่นครปฐม ซึ่งวันนี้นะคะเรานะคะ กับบรรดาเพื่อนๆของเราในแก๊งนะคะ จะไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ได้ถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง จะไปถ่ายรูปนะคะเอ่อรับปริญญา ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าถ่ายรูปเลยนะ ถ่ายรูปแบบว่าชุดชุดครุย เออ ชุดครุยรับปริญญา ซึ่งเพื่อนๆก็ได้ชุดมากันหมดแล้ว ซึ่งเรานั้นยังไม่ได้ชุด แต่ว่าเราก็จะมโน เออ ว่าไปถ่ายเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ แต่ว่าใส่ชุดเพื่อน เออ ก็ว่าไปเนาะ แต่ว่าเราจะไปถ่ายที่ดูบัวคาเฟ่ก่อน ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นที่ที่เพื่อนไปบ่อยๆ แล้วก็น่าจะเป็นที่ที่สวย
แต่เราไม่เคยไป
เอาเหรอ เราก็ยัง นี่ครั้งแรกของเราเหมือนกัน ครั้งแรกของเราแล้วก็ของเอื้อย ซึ่งเพื่อนนั้นอยากไปเราก็เออโอเค เพื่อนอยากไปก็ไป แต่ว่าที่ที่เราอยากไปถ่ายรู้ไหมที่ไหน จริง ๆอ่ะเราอยากไปถ่ายที่ทุ่งนา เพราะว่าแถวเนี้ยคือทุ่งนาสวยมาก เขียวขจีมากเลย คือเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดเสร็จจากเสร็จจากที่ดูบัวแล้วเราจะไปถ่ายที่ทุ่งนาต่อ ใครจะไม่แวะก็ช่างแต่เราอยากแวะเพราะว่าบ้านเราไม่มีทุ่งนาเนาะเราก็จะได้ไปถ่ายกับสวนอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมีแบบต้นทุเรียนต้นเงาะต้นอ้อยต้นกล้วยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราอยากถ่ายกับทุ่งนามากเลยเพราะว่าที่นี่ทุ่งนาสวย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดูบัวคาเฟ่นะคะ โอเค ตอนนี้ขออนุญาตขับรถแป๊บหนึ่งค่ะ ถึงแล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ อันนี้ทางเข้าเฉยๆนะคะอุ้ยรถเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นทางเข้าดูบัวคาเฟ่นะคะ ว้าว คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงไปดูสถานที่อีกทีนึง เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ดูบัวคาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หาที่จอดรถพร้อมเราก็จะเข้าไปข้างในกันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราขอไปเอาชุดที่รถเพื่อนก่อนนะ เพราะว่าไม่ใช่ชุดเราหรอกแต่เรามโนอยากว่าเป็นชุดเราอะไรอย่างเงี้ย ก็โน่นชุดของคนข้างหลังเขา ชุดของเจ๊เอื้อย เราก็มโนว่าเป็นชุดเราแล้วเราก็จะเอาไปใส่ถ่ายรูปก่อน ไหนอะเห็นขับมาตรงเนี้ยแวบๆเลยไปเนี่ย ไปไหนวะอืมเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเพื่อไปเอาชุดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างในแล้วกัน ตอนนี้แดดร้อนมาก อ่า ถึงแล้วแล้วอันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราวัดอุณหภูมิแล้วก็เข้าไปด้านใน โอเคผ่านเรียบร้อยไปได้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเดินผ่านมาพอดีคนเยอะเราก็เลยไม่ได้ถ่ายรูป จุดเข้ามาก็จะมีการคัดกรองด้วยนะคะ ตรวจโควิดอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เข้ามาด้านในก็จะมีแบบนี้ร้านอาหารขายของเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้เยอะแยะเลย แล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูป เยอะแยะมากมาย อ่า เพื่อนหายแล้วหนึ่งไปไหนวะ นี่มีสระให้ถีบเป็ดด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวเราไปเลือกหาสถานที่ก่อนนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนชุดแล้วก็จะถ่ายรูปกัน ตอนนี้เพื่อนก็กำลังน่าจะไปหาห้องน้ำแล้วแหละ อุ้ยแดดแรงมากเลยนะคะ แดดแรงมาก แต่บรรยากาศก็โอเคอยู่ น่าถ่ายรูปเยอะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในคาเฟ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งเครื่องดื่มกัน เอ้ยเอาไหม ไม่เอา ไม่กินอะไรเหรอ
โกโก้วานิลา
เนี่ยเรากินกันเราก็อยากกินโกโก้ เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูก่อน เอาไหมโกโก้ เดี๋ยวเรานั่งรอเครื่องดื่มก่อนนะคะ เมื่อกี้สั่งเป็น ช็อกโกแลตเย็นไปแล้วหนึ่งแก้ว เดี๋ยวรอรอ เขาก็จะให้ตัวนี้ คอยฟังสัญญาณจากเครื่องนี้นะคะ แล้วก็ไปรับเมนูอาหารกัน
พี่พี่ ความเป็นห่วงพี่
เออ ไม่มีความเย็นเลย
เพราะว่าเราเรากินหวานไปแล้ว
ไม่เย็นเลยอ่ะ ไม่เย็นเลย
ใช่ไม่เย็นใส่น้ำแข็งน้อยใส่น้ำแข็ง
คนแล้วน้ำแข็งน้อยอ่ะ
ใช่นมเยอะ นมนมแบบปี๊ดเลย นมแบบนมนมนี่ด้วยนะ นมที่ว่าเอาไว้ทำวิปครีมอะนมแบบ นมสดที่มันไอ้นี่เลยอะนมข้นๆเลย เหมียวกับสาย เราอะอยากกินหวานมากอยู่ตรงนั้นอะ
เออใช่กาแฟน้อย อันนี้ก็ไม่มีกาแฟ
สีโกโก้เลย
เราดูดขึ้นมาเอ็กได้ได้ไหมขึ้นมาจากข้างๆเนี่ย
ช่วงหนึ่งที่ไปคาเฟ่บ่อยๆ ก็จะทำแบบว่ารีวิวคาเฟ่อะไรเงี้ย ถ่ายรูปคาเฟ่แล้วก็ลงว่าแบบอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เหมือนช่วงนั้นอะปีนั้นอะกูอ้วนมาก
อยู่อยู่ในช่วงโปรโมทเพจ เพจถึงเวลาเดินทางนะคะ ของเจ๊เหมียวฝากไว้ด้วย ใครที่ชอบการเดินทางการท่องเที่ยวหรือว่าไปคาเฟ่ก็ไปติดตามได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ อ่าตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการถ่ายรูปกัน ตอนนี้ก็ให้เพื่อนถ่ายไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เอาละทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ ยังไงก็ฝากกดใจหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายนาย
ไม่มีอะไรไม่มา มือเต็มไปหมด
ไปแล้วค่ะ